ตอนนี้ทาง บุญทพามก็ขอใช้สถานที่อบต.กุรุคุในการทำประชาคมครับ
ครับ
ในการต่อในการประชาคมเพื่อจะขอต่อใบอนุญาตครับ แต่เท่าที่ทางอบต.ร่วมกับ คณะกรรมการระดับจังหวัดนะครับ ได้คุยกับทางบุญทพามฟาร์มนี้ก็ รู้สึกว่าจะประมาณ สามสี่ ครั้งแล้วนะครับ ก็คือ ให้เขาแก้ไขในส่วนต่างๆที่มัน คือมันเป็นเรื่องกลิ่นนะครับในฟาร์มนะครับ ที่ ปัญหาร้องเรียนของราษฎรนะครับ ตอนนี้ทาง ทางฟาร์มก็จะมีหนังสือแจ้งมาประสานทางอบต.อบต.ก็จะรายงานทาง อำเภอทางจังหวัดเป็นระยะระยะนะครับ ว่า ขั้นตอนการแก้ปัญหาตอนนี้ถึงขั้นไหนขั้นไหนนะครับ เพราะทางทางบุญทฟาร์มก็รับปากกับคณะกรรมการนะครับระดับจังหวัด ว่าการแก้ปัญหาก็จะเป็น หนึ่งสองสามไปตามนี้นะครับ อาจารย์ก็จะเป็นไปตาม
ครับ แต่ก็อยากถามว่า ทุกครั้งที่ทางบริษัทบุรพาฟาร์มเขาได้ทำการปรับปรุงแก้ไขนั้นเขาได้รายงานให้ท่านนายกทราบทุกขั้นตอนหรือเปล่าครับ
ครับก็จะมีรายงานตลอดครับ ก็ เวลาเขามีการแก้ไขก็จะมี หนังสือพร้อมด้วยภาพถ่ายรายงานมานะครับ
แล้วแนวทางที่เขาแก้ไขครับ ไปถึงไหนแล้วครับ ที่ท่านนายก ที่เขาแจ้งให้ท่านนายกทราบไปถึงไหนแล้วครับ ประมาณไหนแล้วครับกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับประมาณ
อ่า
ตอนนี้ถ้าประเมินเปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจน่าจะประมาณ
ถึงไหมประมาณหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
น่าจะประมาณหกสิบอาจารย์
ครับ
อ๋อครับก็ถือว่าได้อยู่นะ
เท่าที่ประเมิน ครับก็ แต่ก็ยังไม่ถึงว่าสมบูรณ์เนาะก็กำลังแก้ไขอยู่
ครับ
แต่ทางฟาร์มก็รับปากนะครับ ต้องแก้ไขตามที่ คณะกรรมการระดับจังหวัดที่มาร่วมดูนะครับ ว่าต้องแก้ไขให้มันได้นะครับ
แล้วต้องแก้ไขขนาดไหนครับ ท่านนายกถึงจะเซ็นใบอนุญาตให้เขาได้ครับ
ก็ ถึงขั้นที่เรียกว่า คณะกรรมการที่คือ
ต้องให้คณะกรรมการมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ
เออใช่ใช่ครับ ต้องมี
แล้วก็ลงเห็นว่าสมควรที่ท่านนายก
แม่ใช่ใช่ครับ
พิจารณาแต่ถ้ายัง เออ ลักษณะที่ว่ายังแก้ไขอะไรไม่ได้เลยท่านนายกจะเซ็นให้ไหมครับ จะเซ็นใบอนุญาตให้ไหมครับถ้ายังแก้ไขอะไรไม่ได้
ก็ก็คงยังก็ต้องดูให้ให้แก้ไขก่อนครับครับ
ก็ยังก็ให้ชะลอไว้ก่อนเนาะ
ตามความเหมาะสมตามความเหมาะสมครับ
ก็ชะลอไว้ก่อน ครับ ก็เนี่ยยังอยู่ที่การประชาคมวันนี้ด้วยเนี่ยอาจารย์เพราะว่า
ครับ
พอวันนี้การประชาคมก็จะมีชาวบ้านที่อยู่ ติดกับฟาร์มพูดง่ายๆว่ามามาร่วมนะครับ ประชาคมออกเสนอข้อคิดเห็นนะครับต่อฟาร์มนะครับ เขาก็จะดูตรงนี้ด้วยวันนี้นะครับ
ครับ แล้วก็ผม
วันนี้ก็จะเป็น
ตั้งข้อสงสัยหรือข้อสังเกตว่านิดหนึ่งว่า วันนี้ทางพี่น้องที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงใกล้บุรพานั้น เป็นเป็นชาวบ้านจริงหรือที่มีการจ้างวานมาหรือเปล่าครับตามข้อสันนิษฐานตามที่เขาลงทะเบียนตามความคิดของท่านนายก
เท่าที่ดู ก็จะเป็นชาวบ้านจริงครับ
ครับ
ที่มาครับ
เป็นชาวบ้านจริงๆเนาะ
ครับที่มา
ผู้ได้รับผลกระทบจริงๆแต่เขาก็ทำงานอยู่ในโรงงานนี้ด้วยซึ่งก็ไม่ผิดอะไรอะ
ครับผู้ได้รับผลกระทบครับ ก็มีเป็นบางส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็ไม่ทำนะครับ
ครับครับ ครับ
ก็อย่างว่านะครับการโรงงานก็มีทั้งคนที่รับประโยชน์และคนที่ไม่ได้เนาะบางคนก็เรื่องกินอันนี้ก็ต้อง
ครับ
ความอยู่กับชุมชนก็ต้องดูแลชุมชนด้วยก็ต้องแก้ไขปัญหาให้ชุมชนนะครับ
ครับ แต่ตรงนี้ก็ทุกอย่างก็เราจะขึ้นอยู่กับการทำประชาพิจารณ์เนาะ
ครับ
ครับว่าจะให้ทางบุรพาบริษัททำยังไงหรือให้ทางอบตหรือโดยเฉพาะท่านนายกเกษมได้ทำการปรับปรุงยังไงก็มีข้อเสนอแนะที่ยังไงครับวันนี้ก็ทางสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดนครพนมซึ่งผมนายเกรียงไกรมหาโพธิ์เป็นอุปนายกสมาคมสื่อมวลชนก็ต้องขอขอบพระคุณท่านนายกเกษมนายกอบตกุรุคุไว้ณที่นี้ด้วยขอบพระคุณครับ
ครับครับครับ